บอกเลยว่าเรื่องนี้น่ารักมาก ถ้าเจอแบบนี้นะ ยังไงก็จะชอบเขาอยู่ดี สัญญาจะไปส่งข้าวให้ทุกวันไม่ขาดสาย โอเค เข้าเรื่องเลย ไทกิ นักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งที่ทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านอาหาร ระหว่างที่เขากำลังกินข้าวกล่องอยู่ในสวน โยชิโนริก็เดินเซมานั่งข้างๆเขาแบบท้องร้อง ไทกิเลยให้ข้าวกล่องไป พอกินเสร็จโยชิโนริก็ล้มหลับอยู่ตรงนั้น ไทกิเลยพยุงไปส่ง และก็ได้รู้ว่าเขาไม่ได้กินข้าวมา2วันแล้ว เพราะปั่นต้นฉบับนิยาย โยชิโนริให้เงินเขาเป็นค่าข้าวกล่อง ไทกิก็เลยขอใช้เป็นค่าทำข้าวกล่องให้ทุกวันจนกว่าเงินจะหมดแทน วันต่อมาไทกิไปส่งข้าวก็พบกับ ว้าว นี่มันใครครับเนี่ย ด้วยความที่โยชิโนริเป็นคนคารมดี จนไทกิคอยตามและเริ่มสนิทกัน ตัวไทกิเองก็ไม่รู้ว่าความรักเป็นยังไง แม้ว่าจะได้ลองอ่านนิยายรักของโยชิโนริแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี พอถึงวันที่เงินหมดและไม่ได้ไปหาเขาอีก ไทกิก็เกิดอาการเป็นห่วง หรืออาการนี้มันจะหมายถึงประโยคนั้นในนิยาย ถัดมาที่เรื่องสั้นในเล่มอีกเรื่อง ดันกับทากามิเป็นเพื่อนกันตอนม.ปลาย แต่ดันกลับจำทากามิไม่ได้ และก็ได้นิยายของโยชิโนริมาสานสัมพันธ์กันใหม่ เพราะคู่นี้มี taste นิยายคล้ายกัน พอดันจำทากามิได้แล้วแค่นั้นแหละ เล่มเดียวจบที่ดี พล็อตอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่มันหลุดยิ้มมาทุกคน แถมยังฟินขึ้นไปอีกเพราะมีแถมการ์ดและแผ่นการ์ตูนพิเศษ รวมถึงกระดาษโน้ตให้ด้วย ช่ำ